ครับอันนี้พลอยชนิดต่างๆกับกล้วยไม้นะครับ ให้ดูนะครับเป็นพลอยแดง
โอ้ ยกล้วยมาเขาก็
พลอย พลอยแดงแล้วก็เป็นพลอย
คุณหนูคะกินกับข้าวกินด้วยเหรอ
บุษราคัม พลอยบุษราคัมพลอยคล้ายๆขาวนะครับ
อืม
ให้ดูเป็น พลอยแดง
ก็เลยเธอเดี๋ยวนี้
พลอย
คุณ
พลอยกับ พลอยกับกล้วยไม้
เราเองค่ะ
พลอยแดง
เมื่อคุณมาขอ
พลอยแดงจันทร์นะครับพลอยแดง
เบอร์ ฉันจะมาขอเบอร์ตัง เท่าไหร่ แต่ลูกเลี้ยงก็ประมาณ คือ
พลอยแดงกับ กล้วยไม้สวยช่อนี้สวยนะครับ ให้ดู พลอยชนิดต่างๆอเมทิสนะครับอันนี้พลอยอเมทิส นะครับ มีพลอยขาว นะครับ
หนูก็พูดขอคำสัญญา
พลอยแดง พลอยแดง แดงอาร์ต น้ำเงินไพลินน้ำเงินไพลิน อันนี้ เพทายเพทาย สีระยับ นะครับ สีระยับเพทาย อันนี้สตาร์นะครับสตาร์ สตาร์ชุดนะครับ มีเพทายชุด เพทายชุดนะครับ บุษราคำชุดนะครับบุษราคำ พลอย เพทายเม็ดกลางก็สวยนะครับอันนี้พลอยชุดต่างๆ กล้วยไม้ มรกตนะครับมรกต จันทบุรี นี้ก็น้ำเงินไพลินครับน้ำเงินไพลิน ครับ ไพลินจันทบุรี นี่ก็เป็นมรกตน้ำแตงน้ำสวยนะครับ มรกต
โอ๊ย
นี้แดง แดงกับมรกตนะครับหลังเบี้ยแดงชมพูมรกตนะครับ พลอยชุดนี้ก็เป็นตัวอย่างของพลอย ที่เรานำเสนอเป็นพลอยแท้นะครับ พลอยแท้ ครับ พลอยชนิดต่างๆกับกล้วยไม้ กล้วยไม้ดอกดาวเรือง ดูพลอย สวยๆนะครับ ดอกไม้ที่อยู่บนพลอย ท่านชื่นชอบพลอยอะไรก็ดูได้ครับพลอยแดงก็มีทั้งแดงเข้มแดงชมพู ครับเพทายก็มีทั้งสีฟ้าสีขาวนะครับ สีขาวพลอยเพทายขาว พลอยแดงจันทร์นะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ นะครับ ให้ดูบนกองพลอย ครับ เงาะ เงาะมังกรสวยนะครับ อยู่เมืองจันทร์ก็มีทั้งเพชรพลอยมีทั้งเงาะกล้วยไม้ นานาพันธุ์ สนใจก็ติดต่อ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พลอยเม็ดเล็กที่สุดนะครับเม็ดละเอียด พลอยเป็นเม็ดละเอียดนะครับ